อย่าให้เพื่อนคนนี้หายไป เพราะว่ามันจะเรียกกลับคืนมาไม่ได้ โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เพื่อนเกอรวมตัวกันเพื่อที่จะไปเที่ยวในป่า แล้วมีสัญญากันไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนใครคนใดคนหนึ่งหายตัวไป ทุกคนที่เหลือจะต้องตามหาเพื่อนคนนั้นให้เจอ คนแรกชื่อน้ำบอกว่าถ้าเกิดได้ยินเสียงจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กสู้ซ่าสู้ซ่า หรือว่ามีความชื้นที่ไหน ฉันอยู่ที่นั่น พวกเธอไปหาฉันที่นั่นได้เลย คนที่สองชื่อไฟ บอกว่าถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วตรงไหนมีแสงสว่างและมีความอบอุ่นขึ้นมา ตรงนั้นแหละครับที่ฉันอยู่ทุกคนไปหาฉันที่นั่นได้เลย ส่วนคนที่สามที่ชื่อว่าไว้ใจและไว้วางใจ เขาบอกว่าเธออย่าทำให้ฉันหายหรือหลงไปที่ไหนนะ เพราะว่าถ้าฉันหายหรือหลงไปที่ไหนแล้ว ฉันจะไม่กลับมาอีกเลย สิ่งต่างๆล่ะครับ ความไว้ใจความเชื่อใจต่างๆ มันเกิดเพียงได้แค่ครั้งเดียว ถ้าเกิดว่าผิดพลาดซ้ำสองแล้ว โอกาสที่จะเรียกกลับคืนมามันไม่ได้เลย แม้กระทั่งความผิดพลาดครั้งแรกก็ไม่ควรที่จะให้เกิด ลองดูนะครับว่าเรากำลังอยู่ในสถานะนั้นหรือเปล่า ถ้าอยู่ในสถานะนั้น รีบแก้ไข รีบปรับปรุง รีบปรับทัศนคติโดยด่วน มิฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะเสียเพื่อนดีๆไปทันที จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ